สวัสดีครับผมบี้เองไงจะใครล่ะ บี้ครับผมกินข้าวเสร็จแล้วบี้ชอบมาแอบนอนในที่นอน Papapha นะทุกคน คือก็ติดห้องนี้จริงๆก็แยกห้องให้เขานอนเป็นห้องแมวแล้วเนาะ ไม่ได้อัปเดตบี้เลยไหนขอดูหน่อย บี้ครับผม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  ไหนเอาฟันหลอให้คนดูดูหน่อยแยกฟันยี่ฟันให้คนดูดูหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็วขอดูฟันหลอหน่อยขอดูฟันหลอหน่อย ขอดูฟันหลอหน่อย <laughs> ฟันฝั่งนี้ไงไม่มีฟันฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้มี เร็ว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 อ่ะขอดูฟันหน่อย เร็วขอดูฟันหน่อยอ้าปากเร็ว อ้าปากเร็วข้าว อ้าปากเร็วข้าว ชอบให้เกาพุงทุกคน คือเป็นจังซานคือเป็นจังซานชอบให้จกพุงมีแมวไม่กี่ตัวหรอกนะชอบให้จกพุงอ่ะพี่เขาไม่ให้ชอบให้จับพุงกันหรอก ไหนมองหน้าหน่อยเร็ว นอนขี้เศร้านะเนี่ย <laughs> ไหนขอดูหน้าหน่อยไหนขอดูหน้าหน่อยดูหน้านิดนึง เร็วดูหน้านิดนึง นี่จมูกเป็นไรดำๆเนี่ยปากก็ดำดูสิน่ะเป็นปลาตรงปากใช่ไหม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  พี่ครับ พี่ครับผม พี่เมียวเมียว เวลานั้นหนีออกไปนอกบ้านนะก็ไม่อยากให้ตาม ต้องเปิดประตูไว้เดี๋ยวกลับเองไม่อ่ะนั่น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  ทำไมอ่ะบอกคนดูไม่ได้เลยว่าบี้ดื้อไง ว่าบี้ดื้อไง เวลานั้นก็ไม่ให้ตาม เปิดประตูไว้พอเดี๋ยวกลับเองไม่ต้องพูดเยอะไม่ชอบไม่ชอบให้บ่น แล้วก็จับไม้กวาดไม่ได้เหมือนเดิมนะจับไม้กวาดก็คิดว่าเอามาตีอีกวันนั้นบี้เขากินข้าวคลุกปลาทูเลอะ เราก็เหยียบไปเหยียบมาอดรนทนไม่ไหวก็เลยอ่ะหยิบไม้กวาดบี้เขายังกลัวไหมนะพอหยิบไม้กวาดมาเท่านั้นแหละวิ่งตะเพิด วิ่งหันหันเลยแล่นหันหันแล่นหันหันแล่นหันหัน แล่นหันหันแล่นหันหันแล่นหันหันโอ้ยก็ลืมตาบ้างเถอะเดี๋ยวก็เป็นหลานอากตัญญูหรอกไหนเขาดู พี่ครับผมพี่ครับผมพี่ครับผมพี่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  <laughs> นั่นไงไม่มีฟันบี้เขาตัวแน่นเนาะ แม่อีกทีแล้วบี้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  บี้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  บี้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  ขอดูฟันหน่อยฟันไม่มีนะขอดูหน่อย ว้ายฟันหลอ ว้ายฟันหลอแล้วคนนี้ทำอะไรเนี่ยฮะ อร่อยอยู่คนเดียวเลยค่ะน้องน้อยลูก แทะกระดูกบนที่นอนแม่ เป็นอย่างนั้นล่ะคะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ แต่ละคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบนที่นอนก็อย่างนี้นะทุกคน ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่อย เดี๋ยวฉี่เดี๋ยวขี้เดี๋ยวอึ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 อ่ะแม่ให้บี้นอนนี่นะวันเนี้ยใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับผม ไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บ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 